สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ครูจะมาทบทวนเรื่องของโจทย์เกี่ยวกับกฎอนุรักษ์พลังงานเพิ่มเติมนะครับอีก 3 ข้อนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเรื่องของกำลังนะครับ ก็ดูโจทย์ข้อที่ 47 นะครับ สปริง 2 เส้นนะครับ มีความยาวเดิม 10 เซนติเมตรและ 20 เซนติเมตรนะครับ ตามลำดับโดยมีค่านิตของสปริงนะครับ 100 และ 200 นิวตันต่อเมตรตามลำดับก็คือค่า K นะครับ เมื่อนำปลายของด้านหนึ่งของสปริงมาเชื่อมต่อกันนะครับคือเอามาติดกัน แล้วจับปลายแต่ละเส้นนะครับ แล้วดึงออกไปที่ผนังห่างกัน 40 เซนนะครับ ครูจะให้นักเรียนสังเกตว่าสปริงเส้นแรกมัน 10 เซน เส้นที่ 2 มัน 20 เซน แสดงว่าถ้ามาต่อกันปุ๊บมันจะได้ 30 เซน แสดงว่าการดึงเนี่ยมันเป็นการยืดออก 10 เซนนะครับ หมายถึงว่าอันที่ 1 และอันที่ 2 รวมกันยืดออก 10 เซนนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละเส้นยืดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งโจทย์เขาบอกว่าจงหาสปริงแต่ละเส้นจะยืดออกเท่าไหร่นะครับอันดับแรกนักเรียนมาดูรูปนะครับ การที่ยืดออกนะครับ มันจะมีแรงนะครับครูตั้งเป็น F1 นะครับ อันนี้เป็น F2 นะครับ อันนี้ตั้งชื่อเป็นสปริงตัวที่ 1 นะครับ ความยาว 10 เซนนะครับ ยืดออก x1 อันนี้ยืดออก x2 นะครับ ก็คือ เราไม่รู้ว่ามันยืดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าระยะยืดรวมกันต้องเท่ากับ 10 เซนนะครับ ดังนั้นเราจึงตั้งสมการว่า x1 บวก x2 เท่ากับ 10 เซนนะครับ 10 เซนก็คือมาจากตัวมัน 2 ตัวเนี่ยรวมกันมันได้ 30 ยังไม่ยืดนะครับ แต่ถ้ายืดปุ๊บเขาบอกว่าให้ยืด 40 เซนแสดงว่ามันยืดออกไป 10 เซนนะครับ ดังนั้นรวมกันเท่ากับ 10 เป็นสมการที่ 1 นะครับ แต่ดังนั้นการที่เราดึงแต่ละข้างออกไปเนี่ยมันจะมีแรงกระทำนะครับ แรงที่กระทำเนี่ยของสปริงทั้งสองนะครับ จะต้องเท่ากันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนรวมเป็นสปริงเดียวกันแล้วนะครับ ดังนั้นแรง F1 ต้องเท่ากับแรง F2 นะครับแล้วก็ตั้งเป็น F1 เท่ากับ F2 ตั้งว่า F1 ก็คือ K1 x1 เท่ากับ K2 x2 นะครับ K1 ก็คือ 100 นะครับ 100 x1 เท่ากับ 200 x2 ซึ่งศูนย์ตัดไปได้นะครับ ดังนั้นเราจะได้ x1 เท่ากับ 2 x2 นะครับ เป็นสมการที่ 2 ซึ่งเราต้องเอา 2 x 2 ตัวนี้ไปแทนตรง x 1 ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะได้เป็น สามารถแก้สมการหา x 2 ได้นะครับ ก็เป็น 2x 2บวก x 2เท่ากับ 10นะครับ เอาตรงนี้ไปแทนตรงนี้นะครับ ดังนั้นเป็น 3x 2เท่ากับ 10 ดังนั้นเราจะได้ x 2เดียวก็คือ 10ส่วน3นะครับ ข้อนี้เราไม่ได้เปลี่ยนเป็นเมตร ดังนั้นคำตอบก็เลยเป็นเซนเลยนะครับ แล้วก็จะหา x 1นะครับ มันยืดแล้วก็เอาค่า x 2เนี่ยไปแทนตรงนี้ และย้ายข้างก็คือกลายเป็นลบนะครับ ก็คือ 10ลบ10ส่วน3นะครับ เราจะได้ x 1ออกมานะครับ ก็เป็น 20ส่วน3นะครับ ดังนั้นคำตอบคือ อันแรกยืด 20ส่วน3เซน อันที่ 2 ยืด 10ส่วน3เซนนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่ 54 นะครับ ข้อที่ 54 แท่งวัตถุมวล 4 กิโลกรัมนะครับ ไถลลงมาตามรางส่วนโค้งของวงกลมรัศมีความโค้ง 2.5 เมตร ดังรูป เมื่อถึงส่วนล่างสุดของส่วนโค้งนะครับ แท่งวัตถุมีความเร็ว 4 เมตรต่อวินาที จงหางานในการไถลลงมาตามรางเนื่องจากความฝืดนะครับ หรือว่าแรงเสียดทานนั่นเองนะครับ ก็ตอนแรกนะครับ ถ้าเรียนดูรูปนะครับ ก็จะมีพลังงานศักย์อยู่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากมีความสูงนะครับ ซึ่งสูงเท่าไหร่ก็สูงเท่ากับรัศมีเลยนะครับ ก็คือ 2.5 เมตร ไถลลงมาปุ๊บมันก็จะสูญเสียเป็นงานเนื่องจากแรงเสียดทานนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ยังเหลือเป็นพลังงานจลน์อยู่ ดังนั้นคือพลังงานตัวนี้มันแปรรูปเป็น 2 ตัวนี้นะครับ ดังนั้นเราจึงตั้งสมการว่า EP เท่ากับ EK บวก W friction ก็คืองานเนื่องจากแรงเสียดทานนะครับ EP ก็คือ mgh EK ก็คือ1ส่วน2 mv กำลัง2บวกกับ fs เหมือนบวกกับ W friction เหมือนเดิมเพราะว่าเขาไม่ได้ถามแรงเสียดทานนะครับเขาถามงานเลยนะครับต่อไปเราก็ย้ายข้างนะครับ W friction เราก็ย้ายนี้ไปลบ ฝั่งนี้ไปลบ ก็เป็น mg ลบ1ส่วน2 mv กำลัง2แล้วก็ดึง m ออกมานะครับ เพราะว่า m มันซ้ำกันเราจะได้คูณง่ายๆหน่อย gh ลบ1ส่วน2 v กำลัง2 g คือ 10 h คือ 2.5 ลบ1ส่วน2คูณ4ยกกำลัง2นะครับ เพราะว่าความเร็วตรงนี้คือ 4 นะครับก็เป็น 25ลบ8นะครับ ก็ได้4คูณ17นะครับ ก็เป็น 68 จูลนะครับ นี่คือคำตอบนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่ 60 นะครับ วัตถุมวล 1 กิโลกรัมนะครับ ตกจากที่สูง 5 เมตร แสดงว่าวัตถุก่อนตกเนี่ยมีพลังงานศักย์ลงบนพื้นที่มีแรงต้านทานเฉลี่ยนะครับ เหมือนเป็นแรงเสียดทานนะครับ กระทำต่อวัตถุ 510 นิวตัน วัตถุจะจมลงในดินลึกกี่เซนติเมตรนะครับ นี้มาดูรูปนะครับ ก็ข้างบนเนี่ยจะมีพลังงานศักย์ ข้างล่างก็จะเป็นพลังงาน เป็นงานเนื่องจากแรงเสียดทานนะครับ เป็น W friction ดังนั้นเราก็แทนเป็น EP เท่ากับ W friction เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีพลังงานจลน์ ไม่มีพลังงานจลน์แล้วนะครับ เพราะว่าหยุดนิ่งแล้วนะครับ เป็น mgh เท่ากับ fs นะครับ ความลึกก็คือ s เนี่ยนะครับ เราก็แทนค่า แล้วก็ย้ายข้างเอา f ไปหารนะครับ เป็น mgh ส่วนด้วย f m คือ 1 กิโลนะครับ g คือ 10 ความสูงคือ 5 เมตร หารด้วย 510 นิวตันนะครับ มันจะได้ 50 ส่วน 510 นะครับ ก็คือมันจะได้ 0.098 นะครับ พอปัดปุ๊บ มันก็จะได้เป็น 0.1 นะครับ 0.1 เมตร การที่เราจะทำเป็นเซนติเมตร เราก็ต้องเอา 100 ไปคูณนะครับ ก็จะได้ 10 เซนติเมตรนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาครูจะมาพูดถึงเรื่องของกำลังนะครับ เรื่องกำลังคืออะไรนะครับกำลังก็คืออัตราการทำงานนะครับ หรือปริมาณงานที่ทำได้ใน 1 หน่วยเวลานะครับ ก็คือมันก็คือเหมือนนำเอาเวลามาหารกับเรื่องของงานนะครับ P เท่ากับ W หาร T นะครับ P เท่ากับ W หาร T P ก็คือกำลังหน่วยเป็นวัตต์นะครับ ส่วน W คืองานนะครับ หน่วยเป็นจูล ส่วน T คือเวลาเป็นวินาทีนะครับ แต่เนื่องจากว่าเราทราบใช่ไหมครับว่างานเกิดจากแรงคูณระยะทาง เราก็แทน W เท่ากับ Fs ตรงนี้เข้าไปนะครับ แต่ว่านักเรียนอย่าลืมนะครับว่า มันจะกลายเป็น P เท่ากับ Fs ส่วน T ใช่ไหมครับ แต่ว่า S ส่วน T เนี่ยนักเรียนทราบตั้งแต่เรียนม.4 แล้วใช่ไหมครับว่า S ส่วน T คือสูตรของความเร็วใช่ไหมครับ เราก็จะแปลง S กับ T เนี่ยรวมกันกลายเป็นตัว V เลยนะครับ ก็คือเราจะได้อีกสูตรหนึ่งว่า P เท่ากับ FV นะครับ V คืออัตราเร็วนะครับ ส่วน F คือแรงนะครับ เรามาดูโจทย์ข้อที่ 63 นะครับ เด็กคนหนึ่งดึงถังน้ำมวล 15 กิโลกรัมนะครับ ขึ้นจากบ่อน้ำลึก 3 เมตร ด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอนะครับ ในเวลา 6 วินาทีนะครับ จะใช้กำลังกี่วัตต์ แล้วก็มาเข้าสูตร แล้วก็วาดรูปก่อนนะครับ อันนี้ครูวาดไว้แล้วนะครับ ก็ดึงถังน้ำมวล 15 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ ดังนั้นงานที่เกิดขึ้นนะครับ จากข้อนี้มันก็คือพลังงานศักย์ใช่ไหมครับ ก็คือ mgh เลยนะครับ 15 คูณ 10 คูณสูงก็คือ 3 เมตร ก็เป็น 450 จูลนะครับ อันนี้คืองานที่เราดึงเนี่ยมันก็คือเป็นพลังงานศักย์ที่ได้เลยนะครับ ต่อมา แล้วก็มาเข้าสูตร P เท่ากับ W หาร T นะครับ กำลังคืออัตราการทำงานนะครับ ถ้ากำลังเยอะก็แปลว่าทำงานต่อวินาทีได้เยอะนะครับ W คือเราหามาละ 450 ส่วนเวลาคือ 6 ครับ เป็น 75 วัตต์นะครับ ต่อไปมาดูข้อที่ 64 นะครับ ในการยกกล่องมวล 100 กิโลกรัมจากพื้นนะครับ โดยใช้กำลัง 1 กิโลวัตต์ 1 กิโลวัตต์เราต้องทำเป็นวัตต์ก่อนนะครับ ก็คือ 1,000 วัตต์นะครับ เพราะว่า 1 กิโลคือ 1,000 นะครับ คูณเข้าไป เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ กล่องนั้นจะขึ้นไปได้สูงจากพื้นกี่เมตร ก็เหมือนกับการคำนวณย้อนกลับของเมื่อกี้นะครับ P เท่ากับ W หาร T ใช่ไหมครับ แต่ว่า W เราเป็นพลังงานศักย์ก็เป็นแทนด้วย EP ไปเลย ก็ mgh ส่วน T นะครับ เขาถามหา h ใช่ไหมครับ มาตัวนี้ ก็เป็น 1,000 เท่ากับ 100 คูณ 10 h ส่วนด้วย t คือ 10 นะครับ 100 ก็เอาไปหารนะครับ h คือ 10 เมตรนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่ 69 นะครับ รถยนต์คันหนึ่งมีมวล 1,000 กิโลกรัมนะครับ สามารถเร่งอัตราเร็วจาก 10 เมตรต่อวินาทีเป็น 20 เมตรต่อวินาที โดยอัตราเร่งคงที่นะครับ ซึ่งไม่ได้บอกนะครับ ในเวลาคือ t นะครับ 10 วินาที กำลังเฉลี่ยของเครื่องยนต์ที่ใช้เป็นอย่างน้อยเท่าไหร่นะครับ อย่างน้อยเป็นเท่าไหร่ ก็ เราก็มาเขียนก่อนว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เขาให้มวลมา 1,000 กิโลกรัม เขาให้ความเร็วต้นนะครับ u นะคือ 10 เมตรต่อวินาที เขาให้ v ความเร็วปลายคือ 20 เมตรต่อวินาที อัตราเร่งเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ใช้เวลา 10 วินาที จงหา p นะครับ ความเร็วกำลังเฉลี่ยนะครับ ก็ถ้านักเรียนเห็นสูตร UVAT นะครับ เราก็จะนึกถึงสูตรที่เราสามารถหาอัตราเร่งได้ใช่ไหมครับ หาความเร่งได้แต่ว่าเรามาเริ่มที่สูตรที่เราต้องการหาหลักๆนะ คือ P เท่ากับ FV ละ เพราะว่าเขาบอกความเร็วมาละนะครับแต่ว่าความเร็วนี้ต้องเป็นความเร็วเฉลี่ยนะครับ เพราะว่ามันเป็นความเร็วที่ไม่เท่ากันนะครับ F คูณเฉลี่ยก็เอามาบวกกันส่วน 2 เลยนะครับ คูณ 15 นะครับ คือเราต้องการหาแรงนะครับ แรง แต่ว่านักเรียนดูนะครับว่าถ้าเกิดเราหาความเร่งได้ตรงนี้นะครับ มันจะกลายเป็นเรารู้มวลนะครับ ก็จะกลายเป็น F เท่ากับ ma นะครับ เป็นสูตรข้อที่ 2 ของนิวตันนะครับ คูณ 15 m คือ 1,000 a แล้วก็คูณ 15 ซึ่งเราแค่หา a มานะครับ มาแทนตรงนี้ a เนี่ยถ้าเกิดเราทราบนะครับว่าสูตร U V A T นะครับ แล้วก็พอจะจำได้นะครับว่าเป็นสูตร V เท่ากับ U บวก AT นะครับ 20 เท่ากับ 10 บวก A คูณ 10 แล้วอันนี้เราจะต้องย้ายสิ่งที่เป็นบวกหรือลบไปอีกฝั่งก่อนนะครับ อย่าเอา 10 ไปหารในทันทีนะครับ ลบก่อนนะครับ ก็ได้ 10 เท่ากับ 10a a เดียวเท่ากับเอา 10 หาร 10 นะครับ อันนี้ย้ายลงไปหารนะครับ ก็ได้ 1 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เราได้ a เท่ากับ 1 ละ แล้วก็ไปแทน คูณ 1 คูณ 15 ก็ได้ 15,000 นะครับ วัตต์นะครับ แต่ว่าในช้อยนะครับ มันจะเป็นกิโลใช่ไหมครับ ถ้าจะทำเป็นวัตต์กิโลวัตต์ก็ต้องเอา 1,000 ไปหารนะครับ มันจะได้เป็นกิโลวัตต์นะครับ คำตอบคือ 15 กิโลวัตต์นะครับ